เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ถือเป็นข่าวที่สร้างความตื่นเต้นและสร้างกระแสการเฝ้าติดตามของคนไทยทั่วประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรมีการนำเสนอข่าวการขุดสำรวจสะพานขอม ที่พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่จังหวัดสกลนคร จากการขุดสำรวจอย่างละเอียด นักโบราณคดีได้ให้ข้อสันนิษฐานว่า สะพานขอมแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด เป็นการก่อสร้างเพื่อเป็นเส้นทางคมนาคม และเป็นฝายชะลอน้ำในอดีตครับ สะพานขอมแห่งนี้ปรากฏในบันทึกของกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ในครั้งที่เสด็จตรวจหัวเมืองต่างๆในมณฑลอีสาน เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงจังหวัดสกลนคร มีบันทึกในตอนหนึ่งว่า ในวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขี่ม้าไปบ้านนาเวงระยะทาง สิบห้า เส้น ไปตามถนนขอมสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลง ฝีมือขอมทำดีน่าดูอยู่หนึ่งแห่ง เป็นของสมัยเดียวกันกับเทวสถานที่ตำบลนาเวง มีเทวสถานที่เรียกว่าอรดีมายานารายเจงเวง ซึ่งก็คือปราสาทนารายเจงเวงในปัจจุบันครับ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ถูกกล่าวถึงสะพานขอมแห่งนี้เมื่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่ผ่านมาครับ จากภาพการขุดสำรวจของกรมศิลปากร เห็นเสาที่เป็นฐานรากของสะพานตั้งอยู่บนศิลาแลง หรือฐานแผ่จำนวนสองชั้น ฐานแผ่ทำหน้าที่รับน้ำหนักจากตัวสะพานด้านบน ป้องกันการทรุดตัวครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่นได้ให้ข้อมูลว่า สะพานหินแห่งนี้คือสะพานที่มีมาตั้งแต่โบราณ ทำหน้าที่เป็นสองลักษณะคือ ลักษณะที่หนึ่งคือทำหน้าที่เป็นเส้นทางการคมนาคมระหว่างเมือง จากเมืองโบราณไปปราสาทนารายเจงเวง และไปปราสาทภูเพชรที่อยู่นอกเมืองครับ ลักษณะที่สอง สะพานแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นฝายชะลอน้ำ และเพื่อเก็บกักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในอดีตครับ อย่างไรก็ตามการขุดสำรวจสะพานขอมในครั้งนั้น ได้สร้างการตื่นตัวให้ประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีการติดตามข่าวความคืบหน้าในการขุด จากสื่อท้องถิ่นที่มีการนำเสนอครับ ล่าสุดถือเป็นข่าวดีครับ นายอภิชาติ ตีรัตน์สวัสดิชัย สสสกลนครเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย และชมรมอารยธรรมสกลนครได้ส่งหนังสือไปยังกรมศิลปากร ซึ่งสะพานขอมได้รับการพิจารณาจากกองทุนพัฒนาโบราณคดีกรมศิลปากร ผ่านงบประมาณ หก ล้านบาท เพื่อทำการปรับปรุงบูรณะซ่อมแซม ให้สะพานขอมกลับมาสวยงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีที่สำคัญของประเทศไทยต่อไปครับ